กราบนมัสการครับพระอาจารย์กราบนมัสการครับ
สาธุสาธุเจริญพร
เอามาขอความฝันมาขอตัวเลขได้ยินว่าพระอาจารย์ฝันดีเลยเด้ ฝันว่าได้อิหยังก่อพระอาจารย์
ก็ฝันอยู่ฝัน มัน ก็บ่เคยได้ฝันอยู่เทื่อเดี๋ยวมันฝันอีกเทื่อหนึ่ง ฝันเห็นเขาเจ้าขี่ม้าขาว เห็นคนขี่ม้าขาวมาซอย ซอยแต่ว่าบ่ได้ซอยอาตมาแต่ว่าไปซอยซอยญาติซอยโยมจังซี้นะ อ่าเพราะว่าอ่า
อืม
ทางพระอาจารย์ สิมีกิจกรรมไปซอยเหลือ ออกตนญาติโยมผู้ป่วยติดเตียง
อื
อ่าแล้วก็ผู้สูงอายุ
ม
แล้วก็ผู้ยากไร้วันที่สิบสองพอดีนะแต่ว่าตกกลางคืนวันที่สิบเอ็ดมันฝันฝันว่ามีคนขี่ม้าขาวมาซอย
ครับ อืม
บ่ฮู้ว่าจักสิแปลจั่งใดนั่นนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า อ่า มันสิแปลเป็นเลขตัวใดก็บ่จักจั่งซี้นะอืม
คือคืนวันที่สิบเอ็ด
แม่นแม่น
พระอาจารย์ฝันเราวันที่สิบสองวันแม่นี่พระอาจารย์ออกไปซอย
แม่น แม่น
ญาติโยมผู้เพิ่นด้อยโอกาส
แม่น แม่นแม่น
บางคนเพิ่นก็ บ่มีเงินมีคำจังซี่เนาะขาดแนวอยากแนวกินเฮาก็เอาน้ำเอาอาหารเอาอาหารแห้งไปไปให้จังซี่แม่นบ่ครับอืม
อืม แม่นเป็นถุงยังชีพไปซอยเหลือกันเล็กๆน้อยๆอ่าให้ก็ทั้งหมดบ่แม่นสิ
อืม
เกือบหกสิบชุดพู้นบ่
โอ้
หกสิบชุดก็คันมันตีเป็นชุดหนึ่งก็ชุดหนึ่งมันก็ตกก็เกือบสามร้อย
อื
เออ
ม
เอาไปซอยบางหั้น
มันเกิดบารมีเด้ครับผมท่านผู้ชม
อืม เอาไปซอยญาติซอยโยมกิจกรรมช่วยออกตนญาติโยมเฮ็ดอยู่เกือบอ่าทุกวันสำคัญดอก
ไปซอยคนยากไร้ ครับ
อ่าวันออกพรรษาวันเข้าพรรษาจั่งซี้เรามีกิจกรรมดีก็พาออกตนญาติโยมไปเฮ็ด
อื
เราเฮ็ดไว้เพื่อ
ม
อ่าเพื่อความบ่ประมาทของเรานั่นแหละอืมเพื่อญาติเพื่อโยมบางคนเราบอกเพิ่นมารักษาศีลเจริญภาวนาเพิ่นก็บ่เอาแต่เพิ่นก็บ่เอาแต่ว่า
ครับ
อ่าคันบอกเพิ่นไปทานจั่งซี้เพิ่นมักอือเราก็ต้อง
อืม
เราก็ต้องเอาเอาปัญญาเราเข้าใส่ว่าอ่าญาติโยมเพิ่นมักจั่งใดเราก็ต้องพาไป เฮ็ดอ่าเราเฮ็ดไปแล้วมันบ่ตกบ่ต่ำ
ครับ
อ่าเป็นแนวที่ดีก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลคือกันเนาะ
ครับแม่น
อืมอืม
เป็นบุญกุศลคือกันครับผมแห่งบารมีเกิดหลังจังซี่นี่เพราะว่าผมเคยพาครูบาอาจารย์ไปตอนสมัยที่
อืม
เพิ่นอยู่กันทรลักษ์ ได้เงินมาจังซี่เพิ่นก็ไปซื้อข้าวสารเอาไปแจกให้ผู้ด้อยโอกาสคือกันกับพระอาจารย์เฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืมอืม
บารมีเกิดเด้ครับผมบารมีเกิด
อืม ครับมันก็ไปอยู่เรื่อยเนาะนักเรียนคือนักเรียนอนุบาลโรงเรียนอ่าประถมจั่งซี้เราก็ไปซอยเหลือเขาเจ้าบางเทื่อบ่มีถาดข้าวถาดน้ำเราก็ อ่าไปซอย
อื
อ่าบางเทื่อมีกิจกรรมวันดอกวันเด็กเราก็ไปซอยไปร่วมหั้นนะว่ายามวันเด็กนี่ฮ้วยจักโรงเรียนแหล้วในตำบลนี่ไปเบิดทุกโรงเรียน
ม ครับผม <laughs> อืม
อ่าก็ไปซอยกันอ่าเพื่อเอาขนมไปแจกเด็กน้อย
ครับ
ก็
โอ้ฝันฝันฝันก่อนมื้อจะไปวันที่สิบสอง
แม่นแม่น
ฝันขึ้นวันที่สิบเอ็ด
อืม
ฝันว่าได้ขี่ม้าขาว
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์บ่เป็นคนขี่
เป็นโยม
เป็นโยม
โยมขี่มา
อื
พระอาจารย์มันมาขี่ขี่มาปุ๊บมาจอดข้างหน้าพระอาจารย์
ม
ลาบ่ฮู้ว่าคนข้างหน้าน่ะเป็นอีหยังก็บ่จักก็คือเขาสิคล้ายๆว่าเขาสิเดือดร้อนหยังจังซี่สักอย่างจังซี่นะ
อื
ในความฝันน่ะแต่พอได้นี่ปุ๊บมันก็ได้ยินเสียงระฆังพอดี
ม
ได้ยินเสียงระฆังก็เลยตื่นมาทำวัดพอดี
คัน คันตีเป็นโชคลาภให้พี่ให้น้องนี่พระอาจารย์ให้ญาติให้โยมสิสิตีจั่งใดครับผม <laughs>
ทั้งตีนี่คันแม่นมักก็มัก สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
อืม
สี่แปดห้าครับผม
อืม
เป็นหยังจังถามพระอาจารย์ว่าตีเอาเป็นตัวเลขเอาโชคลาภให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นจะเป็นภูมิ เป็นภูมิปูสามารถเป็นภูมิปราสาทเก่า พอเที่ยงก็จะเอิ่นแต่ว่าภูมิปราสาทเก่าเพราะว่าอยู่ข้างหลังพระอาจารย์อยู่ข้างองค์พระพระปฐมนี่เดี๋ยวพระเที่ยงเสียเบิ่งอยู่ดอกเนาะมันจะเป็นปราสาทเก่าครับผมเพิ่นจะเป็นภูมิที่ดี คือคนมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่จะได้โชคได้ลาภไปอยู่เรื่อยบางคนมาแค่มาปฏิบัติธรรมจังซี่มานอนจำศีลภาวนาอยู่กับตอบน้อยๆจังซี่นี่เพิ่นก็ย่างมาบอกอยู่ทั้งหัวเลยครับผมย่างมาบอกให้ได้ยินบอกให้ได้ยินแบบชัดเจนเลย ถึงว่าถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดให้สร้างเพิ่นก็ต้องจังซี่ล่ะครับบอกง่ายๆเนาะถ้าจะเอาสมบัติจากภูมิเจ้าที่เฮาบ่มีสามารถเอาไปขุดมาได้ดอกเป็นเงินเป็นคำนอกจากเพิ่นสิแปลงทรัพย์สินเป็นตัวเลขเอามาให้พี่น้องได้เป็นโชคเป็นลาภนะจังค่อยได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก็มีหลายคนหลายท่านอยู่ดอกครับที่พอเที่ยงเคยเฮ็ดเคยสร้างนำครูบาอาจารย์บางคนเพิ่นก็ตั้งใจใจใจใส่ศรัทธาจริงๆครับผมอยากเฮ็ดอยากสร้างก็มีบางคนบ่หาแต่ว่าถือได้โชคลาภเด้บางคนอยากเฮ็ดอยากสร้างคืออยากเฮ็ดอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าหาวัดบ่มีจังซี่นะครับผมคันจะไปเฮ็ดในวัดในเมืองมันก็อย่างพอเที่ยงเคยเว้าไปหลายๆครั้งล่ะครับว่าในเมืองนั่นถึงว่าบ่เพิ่นบ่เว้าอีหยังก็สร้างก็บ่อึดแต่ญาติโยมไปซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะครับผมเนาะมันก็แตกต่างกันกับวัดอยู่ตามชนบท คือสำนักสงฆ์ของพระอาจารย์นี่ก็อยู่ที่ถือว่าอยู่บ้านนอกก็ได้ครับผมอยู่บ้านนอกถึงว่าอยู่ซ่านเมืองก็จริงอยู่แต่มันก็อยู่แถวบ้านนอกคันเฮาบ่เว้าบ่จาออกไปก็จะบ่มีคนหูจักบ่มีคนได้ยินจังซี่นะครับผมมันจะบ่บ่คือกันคือวัดดังๆอยู่ในเมืองเพิ่น
อืม
ก็เลยต้องเว้าต้องจาแน่เนาะครับผมเนาะ
เพราะว่า ประชากรอยู่ในนี้ก็เว้าถึงครอบครัวมาค้ำวัดค้ำวาอยู่อ่าหลักๆยามมีบุญมีงานก็ประมาณสี่สิบห้าสิบหลัง
ครับผม
อ่าก็มีเท่านี้ล่ะบัดนี้คือผู้มาค้ำก็มีอยู่ประมาณอ่าสิบสายปิ่นโต
อื ม
ก็แค่นั้นนะนะเพราะว่าทางวัดนี่บ่มีรายได้แม้แต่มื้อละบาทก็บ่มีตั้งแต่เข้าพรรษามานี่บ่เคยได้มีรายได้เข้ามาในวัดแม้กระทั่งค่าไฟ เพราะว่าอ่าค่าไฟนี่ก็ต้องถ้าบ่มีญาติโยมจ่ายซอย แต่ว่าเฮาก็เฮาก็ต้องโพสต์จังซี่นะ
ครับ
โพสต์จังสิมีคนจ่ายเด้บ่แม่นว่ามีคนอุปถัมภ์เด้
ครับ
เออโพสต์แจ้งบอกเขาแล้วเขาจังสิมาซอยจังซี่นะบางเทื่อก็มีบางเทื่อก็บ่มี
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วบัดตอนนี้เงินค่าน้ำมันเติมน้ำมันน้ำมูกน้ำมันนี่ก็เดือนหนึ่งตกเดือนละห้าพันพระอาจารย์ก็ต้องโจกเองคันบ่มีก็บางเทื่อก็แล่นหายืมญาติยืมโยมบางเทื่อเพราะถามว่าลำบากบ่วัดวัดอยู่นี่แต่กี้หันอยู่ผู้เดียวบ่ลำบากแต่ว่ามันอยู่หลายรูปอ่าเพราะว่าเฮาอยู่หลายรูปบ่เจ็ดรูปเนาะค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเพิ่มขึ้นซ้ำเฮาอยู่ครอบครัวเฮานี่ล่ะถ้าเฮาอยู่ผู้เดียวมันสิยากหยังมันบ่ข้าวสอบหนึงกินอยู่สองเดือนสามเดือนก็บ่เบิดเด้
ครับ แม่นครับ <chuckles>
เออแต่ว่าคันอยู่ร่วมกันหลายๆคนบัดเนี่ยมัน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 สิเป็นจังซั่นน่ะนะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ของพ่อเทืองเด้อทุกผู้ทุกคนอ่าผู้ใดอยากมาก่อมาสร้างร่วมอ่าศาลาปฏิบัติธรรมอ่านำกันเนาะตอนนี้ก็ได้เสาแล้ว แต่บ่ทันได้มีโครงบ่ทันได้มีหยังเนาะ
ครับ
กฐินเจ้าภาพกฐินก็บ่ทันได้มีผู้ว่าจังใดอ่าเพราะฉะนั้นก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังอ่า เอฟ ซี พ่อเทืองพร้อมทั้ง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งอ่าผู้มีกำลังกำลังอยากมาซอยเป็นเจ้าภาพกฐินหรือว่าอยากมาซอยเป็นเจ้าภาพเสาอ่าก็ขออ่าเชิญเจริญพรเด้อติดต่อทางพ่อเทืองก็ได้หรือว่าจะให้พ่อพ่อเทืองเพิ่นลงอ่า ไอ ดี ได้ให้ไว้ก็ได้เด้อ
จะลงให้อยู่ครับผมจะลงของพระอาจารย์นำ
เออจะลงให้ไว้เพื่อเพื่อเพื่ออยากอ่ามาก่อมาสร้างนำกันเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าถามว่าขาดปัจจุปัจจัยได้บ่อ่าก็เป็นอยู่ประมาณ สองแสน สามแสน นั่นล่ะถ้าจะกฐินหลักนี่ก็อยากถ้าเป็นถ้ามีผู้จองผู้มีกำลังก็อยากได้อยู่จัก สามแสน จังซี่นะตั้งไว้เลยคือ สามแสน น่ะคือเราจะมาสร้างให้เบิดนะ
ครับผม อื
อืมเพราะว่าเงินผ้าป่าเฮาได้มามาหันเฮาก็ได้เสา
ม ครับ
อ่านี่เงินนี่คือความเป็นจริงสร้างหมดแล้วก็แล้วสินะ
<chuckles> สร้าง
อ่า
สร้างเบิดแล้วได้เสาแล้วก็ต้องยุติไปก่อนเพราะมันเบิดแล้วงบประมาณ
แม่นยุติไว้ แม่นเพราะว่าเฮาถามเอาความจริงนะเสร็จตามวัตถุประสงค์นะอืม
ก็ต้องรอ ครับ อืม เอาอย่างครูบาอาจารย์เพิ่นบอกแล้วครับผม ถ้าตัวเลขโชคลาภก็เป็น สี่แปดห้าบ่ครับผม
สี่แปดห้า
สี่แปดห้าด้วยครับ
แต่ว่าก็อย่าลืมค้ำค้ำไว้นำแน่น่ะแปดศูนย์กับสี่ศูนย์
แปดศูนย์สี่ศูนย์
อืมแปดศูนย์สี่ศูนย์ค้ำไว้นำแน่
สี่แปดห้า แปดศูนย์สี่ศูนย์อืมครับผม
อืม แม่น ค้ำไว้นำแน่อืม
เพื่อว่า เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภเท่านี้เพิ่นได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่า แม่นหาผู้เห็นผู้หยังหาผู้เพิ่นบ่มีโชคบ่มีหยังตาเพิ่นมีศรัทธาหรือว่าเพิ่นมีกำลังเพิ่นจังมาก่อมาสร้างนำกันก็มาเด้อเอออ้าวอ้าว
ครับผม ครับ
อ้าวเท่านี้ก็เนาะซะเนาะอ่าสาธุสาธุอ่าเจริญพรให้โชคให้หมานไอ้ให้ทุกให้เมื่อทุกข์เมื่อโศกทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุสาธุหาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาสมมุ่งมั่งปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อสาธุสาธุอ่าขอเจริญพร
ครับโอ้ยสาธุสาธุกราบลาครับ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพระอาจารย์จอยประจำของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับผม ฝันว่า มีคนขี่ม้าขาวมาซอยครับผมพระอาจารย์จอยได้ตีให้เป็น สี่ แปด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า สี่ สองมาใส่ห้า สี่ สองเป็นคลิปแรกที่พระอาจารย์เพิ่นฝันพอเที่ยงมาเอาเพิ่นฝันว่าได้จับอึ่งสองตัวเพิ่นได้ตีให้เป็นห้า สี่ สองเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เพิ่นว่าอย่าลืมสี่ศูนย์กับแปดศูนย์เด้อเลขสองตัวอ่ะท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเองครับผมว่าหลายชุดหรอกครับผมสี่ แปด ห้ากับห้า สี่ สองแล้วก็สี่ศูนย์ แปดศูนย์มักค่อยจัดเด้อครับท่านผู้ชม เงินในกระเป๋าของท่านอย่าให้คนอื่นเพิ่นตัวใดเนาะครับผมเนาะเฮามักเฮาจังลงทุนครับผมบ่มักเฮาก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานหรือว่าท่านใดอยากซอยทางสำนักสงฆ์มาเฮ็ดมาสร้างอันศาลาปฏิบัติธรรมก็สามารถแอดไลน์มาหาพ่อเทืองได้เด้อครับผมหรือว่า สแกน ไอ ดี ไลน์ของพระอาจารย์ได้ติดต่อไปหาพระอาจารย์เลยก็ได้ครับผมบ่ต้องผ่านพ่อเทืองเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับผมท่านผู้ชมขอให้โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมซื้อสี่ แปด ห้า ห้า สี่ สองให้ถึงสามตัวตรงๆสี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ให้ถึงสองตัวจังๆคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีผึ้งหนองช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีผู้ใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม สีผึ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกียว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา